สวัสดีครับ ผมนายพชรพล คำเติม ปวส2ช่างยนต์ ฝึกงานอยู่ที่อู่ซอสวัสดิ์เจริญยนต์ 254 หมู่ 4 ตำบลกระโสอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ผมจะมา ยกเกียร์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ครับ
การเดินทางไปอู่ เริ่มจากโรงพยาบาล50พรรษา ตรงไป 5 กิโลถึงโรงเรียนบ้านกระโสกเลี้ยวซ้ายตรงไป 2 กิโลเลี้ยวขวาประมาณ 100 เมตร ก็จะถึงอู่ส.สวัสดิ์จะอยู่ขวามือ ทำการถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยบล็อกเบอร์ 24 ออกเพื่อทำการยกเกียร์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ น็อตเบอร์ 14 เพื่อถอดเพลากลาง และทำการถอดน็อตเบอร์ 17 เพื่อถอดตุ๊กตาเพลากลาง ทำการ ขึ้นแม่แรงยกเกียร์และยิงน็อตเบอร์ 15 ออกเพื่อทำการยกเกียร์ 7 ถอดคานล็อก คานวางเกียร์ ด้วยน็อตเบอร์ 17 ทำการโยกหาจังหวะ เพื่อถอดเกียร์ได้ง่ายขึ้น ทำการถอดหวีกดคลัตช์ด้วยบล็อกเบอร์ 10 ออกเพื่อทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เสร็จแล้ว เรายกเกียร์เข้าเพื่อนำกลับไปใช้งาน